ครั้งที่ไปอยู่ป่าช่วงปลายปี ต้นปี ก็ฝันว่าไปไหนก็ไม่รู้ละไปก็เห็นคนมัน ว่าย เดินหาสิ่งของ เดินค้นหาสิ่งของหาไปเรื่อยหาไปไม่จบสิ้น ไปถามเขาว่าหาอะไร ก็บอกว่าไม่รู้ว่าหาอะไร แต่ก็หายืนหาเดินหานั่งหานอนหาก็หามันอยู่อย่างนั้น หาจนกระทั่งไม่กินไม่ดื่มไม่นอนไม่พักผ่อนจนไปแล้วก็ ฟื้นขึ้นมาใหม่ก็หาใหม่หาไปเรื่อยๆไอ้บางคนมันก็หาแต่มีเป้าหาก็หาตังค์ หาทรัพย์สมบัติทรัพย์สินเงินทองหามาแล้วก็เอามาเชยชมอยู่ชั่วขณะ จับอยู่บนมือก็ ลมพัดหายไปอีกก็วิ่งหาใหม่อีก หาไปอีกก็ได้มาอีกก็มาเชยชมอยู่พักหนึ่งลมพัดหายไปอีกก็หาใหม่อีกหาไปอยู่เรื่อยๆอย่างนี้อีก บางคนก็ หาสิ่งที่นอกจากหาแสวงหาแล้วก็ ไล่ปาพระอาทิตย์ ไล่ยิงแสงสว่าง พระอาทิตย์กับแสงสว่างเป็นสิ่งที่ระคายเคืองลูกตา เป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกหวาดหวั่น ไม่เป็นสุข โลกนี้มันมืดอึมครึมอยู่ก็ดีอยู่แล้วทำไมต้องมาให้สว่างไสวด้วยแสงอาทิตย์แสงสว่าง ก็เอาไม้ฟางปลาเอาหนังกระติกยิงหา อุปกรณ์เฟี้ยงเพื่อจะทำลายแสงสว่าง บางคนก็เดินไปในท่ามกลางทะเลทรายน้ำก็ไม่มีอาหารก็ไม่มี เหลือแต่หนังหุ้มกระดูกเดินไป ล้มลง กินทรายเข้าไปเม็ดสองเม็ดแล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ แล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆ พอไปถามว่าเดินไปทำไม เดินหาที่พึ่ง เพราะฉะนั้นกระบวนการที่คนที่ไม่มีที่พึ่งไม่มีศาสนาไม่มีที่พึ่งทางจิตวิญญาณเนี่ยมันก็จะเจอแบบนี้หลังชีวิตตาย ชีวิตหลังความตายมันจะเป็นอย่างนี้ ไอ้คนที่มีที่พึ่งแต่เป็นที่พึ่งอันไม่ประเสริฐคือไม่ใช่มีสติปัญญา ก็ จะกลายเป็นเหมือนกับหัวมังกุฎท้ายมังกรได้บ้างเสียบ้างบางทีสิ่งที่เห็นก็ ดูหน้าสวยแต่พิการอย่างนี้เป็นต้น อยู่ ในสิ่งแวดล้อม พอพึ่งพาตัวเองได้แต่เอาตัวเองไม่รอดพึ่งได้แต่เอาตัวเองไม่รอดก็มีเพราะมีที่พึ่งอันไม่เจริญปัญญาอันไม่ประเสริฐ ได้ถามท่านผู้รู้ซึ่งแต่งตัวรุ่งเรืองเจริญนั่งอยู่บนแท่นหินที่อยู่โคนต้นศรีมหาโพธิ์ถือว่าเรียกท่านว่าอุบาสก เขาก็เล่าให้ฟังว่าคนพวกนี้นะคือคนที่ตอนมีชีวิตอยู่ไม่มีที่พึ่ง หาที่พึ่งไม่ได้ขณะมีชีวิตก็ทุรนทุรายตายแล้วก็เดินหาที่พึ่งไม่จบสิ้น เพราะไม่มีที่พึ่งทางจิตใจ แล้วที่พึ่งอย่างไรจึงจะเรียกว่าเป็นที่พึ่งที่ถาวรที่พึ่งที่แท้จริง นั่นเป็นสิ่งที่เราต้องตระหนักคิดนะ ที่พึ่งอะไรก็ได้ที่มันทำให้เราไม่หวาดหวั่นไม่สะดุ้งผวาไม่ครั่นคร้ามไม่เกรงกลัว แล้วก็เป็นที่พึ่งที่ทำให้เรารุ่งเรืองเจริญด้วยสติปัญญา องอาจแก้วกล้าสง่างามรุ่งเรืองเจริญ แล้วก็ทำตนรอดพาคนอื่นรอด ทำให้ชีวิตและสังคมอยู่ได้ เราก็อยู่กับชีวิตและสังคมรอบตัวเราได้อย่างผ่อนคลายสำเร็จประโยชน์ ไม่งั้นพระพุทธเจ้าทรงเป็นที่พึ่งอันประเสริฐพระธรรมทรงเป็นที่พึ่งอันประเสริฐพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐ จะไม่ประเสริฐเลยถ้าเราเข้าไม่ถึง เราทำไม่ได้เราเข้าไม่ถึงเราไม่ศึกษาเราไม่สั่งสมเราไม่อบรมไม่เจริญให้มันรุ่งเรือง นั้นลูกหลานก็ต้องทำความเข้าใจ ว่าเรามีที่พึ่งอันประเสริฐหรือยังในขณะที่เราเป็นทุกข์ แสดงว่าเรายังขาดที่พึ่งอันประเสริฐ ถ้าคนที่มีที่พึ่งอันประเสริฐจะไม่มีสิทธิ์ทุกข์หรอก คือทุกข์กายได้แต่ทุกข์ใจไม่ได้
สมุนไพรหอมจัง มีจำหน่ายที่มูลนิธิธรรมะอิสระ บ้านเจ้าพระยา อาคารอโรคยาเภสัช และร้านเลมอนฟาร์มทุกสาขา สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 034204823 เครื่องดื่มสมุนไพรตาสบาย เพราะสุขภาพที่ดีเกิดจากสมดุลธาตุทั้งสี่ของร่างกาย เครื่องดื่มสมุนไพรตาสบาย เป็นเครื่องดื่มสมุนไพรจากธรรมชาติแท้ 100% มีรสชาติดี ดื่มง่าย หวานสมุนไพรชุ่มคอ สามารถดื่มได้ทุกเพศทุกวัย เครื่องดื่มสมุนไพรตาสบาย สกัดจากสมุนไพรธรรมชาติหลากหลายชนิด ด้วยกรรมวิธีที่ทันสมัยและผ่านการขึ้นทะเบียนจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา สนใจติดต่อ 082-995-1 เพราะสุขภาพที่ดีเกิดจากสมดุลธาตุทั้งสี่ของร่างกาย